สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคือเช้าวันแรกของวันที่ 17 พฤษภาคมเป็นวันเปิดเทอมนั่นเอง ซึ่งวันนี้น้ำขิงนะคะ นี่เลยไหนหมุนซีหมุนซีเป็นวันแรกของการไปโรงเรียนใหม่นะคะ จากการที่เราย้ายโรงเรียนมาแล้วเรายังไม่เคยไปโรงเรียนเลย วันนี้จะเป็นวันแรกของการได้ไปโรงเรียนแล้ว ตื่นเต้นไหม
ไม่
ไม่ โอเค งั้นเราไปส่งน้ำขิงที่โรงเรียนกันจ้า
ไปกันเลย
น้ำขิงเดินมาแล้วทุกคนถ่ายไม่ทันนะ พอดีทางโรงเรียนไม่ให้แบบผู้ปกครองเข้าไปส่งนะคะ ต้องไปเองเลย เดินไปนู่นแล้ว หน้าจ่อยๆเลย ก็สรุปนะคะทุกคนมากันแบบงงๆนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ผู้ปกครองเข้านะคะ เด็กก็ต้องเข้าไปจัดการตัวเองนะคะ ก็กระเป๋าอะไรยังไม่มีเดี๋ยวให้น้ำขิงไปจัดการตัวเขาเองแล้วกันนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนเย็นนะคะ ว่าเวลามารับน้ำขิงแล้วเนี่ยน้ำขิงน่าจะมีอะไรเล่าให้เราฟังเยอะเลยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะคะ นี่นะคะคือช่วงแห่งการเลิกเรียนชุลมุนชุลเกมากตอนนี้เรายังไม่เจอน้ำขิงเลย ไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวไปหาน้ำขิงกันจ้ะ
พี่ก็มองไม่เห็น
อ่ะตอนนี้เราเจอน้ำขิงแล้วนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้แบบคนเยอะแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายมากๆเลยนะคะ
ก็อยู่ตรงนั้น
ไปเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์กันนะเราก็แวะกันมาที่เซเว่นแต่เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากเราก็เลยกลับบ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำคลิปสัมภาษณ์น้ำขิงกันที่ว่าตอนเช้าไหนเล่าสิคะว่าตอนที่ออกพอเดินไปแล้ว ไปขึ้นห้องเรียนยังไงคะ
ก็ตอนแรกนะคะ คือจริงๆมันจะมีบันไดสองบันไดใช่ไหมสองบันไดเนี้ยมันติดต่อกัน
เออ อ๋อ
หนูก็คือจะขึ้นทางไหนก็ขึ้นได้เลย
แล้วไม่มีครูพาไปห้องเรียนเหรอหนูเดาไปเหรอ
แล้ว ไม่มี
อ๋อนี่หนูเดาคิดซะว่าเป็นการเล่นเกมค้นหาห้องเรียนนะคะเพราะเราไม่เคยมาก่อน
ใช่
แล้วเข้าห้องเรียนไปเจอเพื่อนเป็นไงบ้างคะ
เจอเพื่อนก็เฉยๆ
หรอมีเพื่อนแบบมองว่าเอ๊ะนี่เด็กใหม่เนี่ยอะไรเงี้ยมีเยอะไหม
มองอยู่
แต่รู้สึกมีเด็กใหม่หลายคนใช่ป่ะ
ตอนแรกอะมีคนมองอยู่เอ๊ะใครอะสงสัยเพื่อนน่าจะนึกว่าเด็กนักเรียนป .3 ป .4 มาล้างอยู่ในห้องแล้วบางตัวเตี้ย
อ๋อเพราะมีคนตัวเล็กเข้าไปในห้องใช่
แล้วเราก็มีคนหนึ่งพูดว่าเด็กใหม่ไงเราเคยเห็นอยู่เราเคยเห็นอยู่
อ๋อมีคนพูดมาเพราะตอนเรียนออนไลน์ใช่ป่ะ
ใช
แล้วข้าว่กลางวันที่โรงเรียนเป็นไงคะอร่อยป่ะ
มันเป็นแค่ขนมสปาเกตตี้อะ
โอ้สปาเกตตี้เหรอไฮโซ
แต่ว่ามันเผ็ดๆอะมันเผ็ดๆนิดนึง
เหรอแล้วอร่อยไหม
อร่อย
มีนะมีผลไม้มีอะไรด้วยป่ะ
ไม่มี
อ๋อมีแค่อันนี้อันเดียวแล้วห้องน้ำที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้กิน
ห้องน้ำสะอาดไหม
ก็ดี
เหรอเหมือนห้องน้ำในห้างไหม
ไม่เหมือน
ที่ไหนดีกว่ากัน
ห้างดีกว่า
อ๋อห้างดีกว่าแต่ห้องน้ำแล้วห้องน้ำสกปรกป่ะ
ก็ไม่นะ
ใช้ได้ใช่ไหมลองใช้แล้วใช่ไหมใช้ได้แล้วนี่เราเดินทั่วโรงเรียนยัง
แต่ได้
เดินยัง ไม่ได้เดิน
น่าจะยังไม่ทั่ว
เพราะว่าครูไม่ให้ออกจากห้องไปไหนใช่ไหมกินข้าวก็กินบนห้องเรียนใช่ป่ะ
ตอนพักเที่ยงโคตรน่าเบื่อเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้เพราะมันติดเพราะว่าต้องปิดเครื่องไว้แล้วครูก็ไม่ให้เล่นด้วยไง
ครูไม่ให้ออกจากห้องใช่ไหมเพราะว่าประมาณว่าเป็นโควิดไม่ให้ออกไปสุมหัวกันกับ่ใครก็เลยเบื่อเบื่อแล้วตอนเย็นเป็นไงโอ้โห
ใช
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เพื่อนใหม่อีกคนแล้วเนี่ย
สะ
โอ้ได้เพื่อนใหม่มา3 คนใช่ไหม
ใช่
อ่ะก็โอเคเก่งละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สามารถไปโรงเรียน
แล้วก็ต้องเรียนซึ่งไม่ได้อยากเรียนเลย
เอง เรียนอะไรนะ
ไม่อยากเรียน
ไม่อยากเรียนทำไมล่ะทำไมเป็นเด็กขยันอย่างนั้น
ก็ไม่ใช่ขยันมากเลย
โอ้ยตายแล้วอ่ะเดี๋ยวฝนหยุดเลยเรารีบกลับบ้านก่อนนะเราเข้าไปสัมภาษณ์กันต่อโอเคป่ะ
อยากกลับบ้าน
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาห้องวิธีเรียบร้อยแล้วก็จับน้ำขิงอาบน้ำสระผมก่อนเลยนะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี้ยเรารอจนฝนมันซาไม่ได้จริงๆเพราะว่าน้ำเริ่มท่วมที่หน้าเซเว่นแล้วนะแม่ก็เลยต้องให้น้ำขิงเนี่ยขี่กระหลังลุยน้ำกันมาเปียกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะก็เลยจัดการอาบน้ำเรียบร้อยมาเรามาสัมภาษณ์กันต่อสรุปคือวันนี้ไปโรงเรียนโอเคหรือไม่โอเค
โอเค
คุณครูใจดีไหม
ก็จะดี
เพื่อนๆน่ะดีป่ะ
ก็ด
ก็ดีใช่ไหมก็หวังว่าโรงเรียนนี้น้ำขิงก็คงจะแบบว่าเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆอีกมากมายกับโรงเรียนนี้แน่นอนนะจ๊ะก็ถ้าชื่นชอบพวกเราต้องทำยังไงนะน้ำขิง
ี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำขิงต้องรีบไปนอนพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย